ค่ะวันนี้ก็มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ช่องเรียมมี่ YouTube ค่ะ วันนี้นะคะเรามีเกมมาให้เด็กๆเล่นกันนะคะ เป็นเกมตัวนี้ค่ะ
หาลูกดอก
เกมตัวปลาลูกดอกค่ะ ให้ เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆออกจากห่างจากหน้าจอกันนะคะ แม่ๆคนไหนสนใจนะคะ อย่าลืม หากิจกรรมให้เด็กๆเล่นกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
มาโดนป๋องป๋อง
ไปไปต่อข้างหลัง
พี่การผ่านได้4คะแนน
ไม่ใช่
พี่เติ้ลผ่านได้9คะแนน น้องไม้ น้องไม้ได้1คะแนน พี่กันพี่กันไม่โดนมานี่เลยหนึ่งป๋องป๋อง
ไปอยู่
น้องไม้น้องไม้ ได้2คะแนน
ลูกเรียนก็กันว่าแล้ว
พี่เติ้ลได้
อันดำๆเอาไว้ขีด
6 5 คะแนน
ลูกเรียน อันดำๆเอาไว้ขีด
โอเคครับน้องไม้ได้5คะแนน เอาพี่กันโดนป๋องอีกแล้วป๋องอีกแล้ว ได้2คะแนน
ลูกกันไม่เดินไปเพราะว่ามัน
พี่เติ้ลมา1ป๋อง
อ้าวมาอยู่ข้างหลังมาอยู่ข้างหน้า
อย่าแย่งกันค่ะลูก
อ้าว
อ้าวไม่โดนด้วยได้5คะแนน
ลบ ตุ้มตุ้มตุ้ม
ป๋อง
<laughs> โยนอย่างมั่นใจอ่ะพี่กันอ่ะ
ไม่โดนอีกแล้วมาป๋อง
โยน
แล้วทำไมก่อน
โยนละ สองคน
เรียบร้อยได้4 คะแน
โย น
นโอเค
ละ ครั้งละ
พี่กันโดนเยอะกว่าเพื่อน
สอง
เพื่อนอยากอยู่แล้วอ่ะ อยู่ตั้งเป็นไกลนะ
อ้าวเติ้ลโดนได้ละ
มีอันดำๆมันคือจุก
รู้แล้วนะ ไม่มีเชือก
น้องไม้ได้5คะแนน
พวกเราก็ลามันไปก่อนในวันนี้นะครับ
ไปก่อนนะ ครับ
โปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับ้ช่องเรียมี่นะครับ
เฮ ช่องยังมี
ครับสวัสดีบ๊ายบาย